ใครคือมัน
กันดิ มันคือมันไง
มา เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเหมือนคลิปรู้จักมันได้ปะ อะไร แต่งเป็นอยู่ อย่าสอนได้ปะ
ก็อย่าเพิ่งทักดิ
เหมือนตอนทำพิซซ่าตอนเอาแบบเปปเปอโรนีวางลงพิซซ่า
เอาอะไรลงนะ
เปปเปอโรนี
มักกะโรนี
เปปเปอโรนี
คืออะไรอ่ะ หลังจากบำรุงเสร็จแล้วปกติเธอทำอะไรก่อนที่จะลงแบบแต่งหน้า
ทาครีมกันแดด
กันแดดเนี่ยใช้มานานยัง
ไม่วันนี้ใช้วันแรกในรอบหนึ่ง
คือเราอ่ะเรียนไม่จบม.ปลายอุ้ยขอโทษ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  อุ้ยแตกปะ
อุ้ย
แตกอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ
แรงอ่ะจริงๆเสร็จแล้วนะ
เราทำอะไรต่อ อันนี้คือจริงๆออกจากบ้านได้แล้วเนาะเสร็จแล้ว
อัน รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้
เฮ้ยอย่าถูหน้าแบบนั้นน่าจะแก
ไม่คือ
ดูดิมันเหมือนของเธอเลยอ่ะ คืออะไรจะพูดว่าไม่เหมือนไม่รู้สึกไม่เปลี่ยนพูดเลย
ดีขึ้น
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะตื่นเต้นมากๆต้องบอกว่าอันนี้เป็น EP เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวก่อน11วิน่าจะ12 13แล้วนะคะทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าอย่างที่พูดไปเมื่อเทปที่แล้วเนาะก็คือการแต่งหน้าแบบผู้ชายเนี่ยมันมีหลายแบบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะได้แบบคนที่มันมีแบบลักษณะหลายๆแบบหลายๆ type หลายๆ category เอ้ยเรามีความเป็นพูดฝรั่งนิดนึงค่ะเรา ทีนี้เอ้ยตื่นเต้นอ่ะทีนี้ คราวนี้มาดูในมุมที่แบบเป็นนายแบบบ้างนายแบบเขาแต่งหน้ายังไงอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าฟลุ๊คกับแขกคนนี้คือเราเจอกันประมาณ 2-3 ครั้งที่แบบว่า cast งานเดินแบบอะไรเงี้ยต้องบอกว่าได้คิวยากมากดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่หมายถึงว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเขาอยู่ที่ขอนแก่นอุ้ยเป็นหนุ่มขอนแก่นด้วยแต่ว่าอายุจะไล่ๆกันนะคะไม่ห่างกันมาก อ่ะเลออนณรงค์เดชนะคะ น้องเลออนค่ะทุกคนที่หลายคนคือลงคลิปตอนเดินแบบไปแล้วก็แบบว่าเอาน้องมาถ่ายอีกเอาน้องมาถ่ายอีก สวัสดีค่ะ ทำดีๆ
ชื่อน้องณรงค์เดชนะครับชื่อเล่นชื่อเลออนชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งชื่อต้น
เฮ้ยไอ้ต้นนี่ใครตั้งอ่ะ
แม่
ชอบปะชอบชื่อต้นปะ
ชอบนะแต่ไม่ค่อยมีคนเรียกคนส่วนมากเขาก็บอกว่าไม่ค่อยเข้ากับหน้า
เออมันก็เป็นชื่อฝรั่งเนาะอ่ะแล้วเราเป็นลูกครึ่งหรือเป็นฝรั่งแท้ๆหรืออะไรเนี่ยรู้ดีกว่า
อ่ะเยอรมันแท้ครับ
ไม่ใช่อ่ะก็คือจริงๆอ่ะเอา
เอ้า
ความจริงคือเป็น
ลูกครึ่งไทยเยอรมันครับ
ก็แต่ว่ามันไม่เหมือนลูกครึ่งเนาะมีคนเชื่อป่ะว่าเป็นลูกครึ่ง
หลายคนก็บอกว่า ไม่
ฝรั่ง 100%
เออฝรั่งลอยไทยไม่ค่อยออกอะไร
เออคือ เรียกสีตาโชว์สีตาได้ปะ เฮ้ย
Oh my pretty, pretty boy, I love you.
คือสีตาดีไปปะ เราเคยแต่งหน้าถ่ายงานเองปะ
เคยแต่งหน้าตัวเองแต่ว่าเขาก็แต่งทับอยู่ดีไม่เขาลบแล้วก็แต่งทับ เคยแต่ง
คิดว่าตอบตรงคำถามปะ
ไม่ เคยแต่งหน้าเองรอบนึงเพราะว่า
คำถามคืออะไร
คำถามคือเคยแต่งหน้าเองไหมเคยแต่งหน้าถ่ายงานไหม
เคยแต่งหน้าถ่ายงานไหม
ก็ใช่ไง
เออ
ก็แบบว่า
อ๋อโอเคแล้วบอกด้วยว่าใครคนสอนแต่งหน้าเร็ว
เรียนมาจากหลายๆที่
ๆอย่าโกหก
เออ
แคทมอสวเนี่ยวันที่เดินจริงอ่ะคือฟุกบอกว่าเดี๋ยวแต่งหน้าให้เลออนทีนี้ก็เลยแบบว่าคุยกันแบบว่าเออใช้นั่นสิใช้นี่สิจนไปซื้ออะไรตามบ้างหน่อยหยิบให้เขาดูหน่อยอันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้นะครับ อันนี้คือคอนซีลเลอร์
เฮ้ยมีคอนซีลเลอร์แล้วว่ะ
Maybelline 3เฉด
เอออุ้ยใครสอนให้สามเฉด
บอกได้ดิ แล้วก็มีลิปมันครับเพราะว่าเรอนเป็นคนที่ปากแห้งง่ายมากของอินกู
เออถ้าจะมีสองสี
มีสองสีเพราะว่าอันนึงต้องใช้ตอนกลางคืนแล้วก็อันนึงตอนกลางวัน
เฮ้ย เก่งอ่ะใครสอนเนี่ย
เออ ชิ้นสุดท้ายจะไม่ spoil เพราะว่ามันคือเคล็ดลับของ
เฮ้ยที่เป็นลุคประจำตัวเหรอ
เลออน ใช่ถูกต้อง
แล้วมีอะไรอีกถ้าถึงพูดไปชิ้นสุดท้ายนึกว่ายังเหลือตั้งหลายอย่างที่ยังไม่พูด
เออว่ะ
โห
แล้วก็นี่นะครับ
คือลืมสิ่งสำคัญในชีวิตอ่ะ
ไม่
โอ้โหเจ็บใจอ่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมรู้สึกว่าแต่งหน้าไม่เหมือนแต่งหน้าถ้าไม่
พูดอีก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  พูดอีกพูดอีก
อะไรเป็นไร ก็คือนี่นะครับ
สั่งเองเลยปะเนี่ย
สั่งเองครับสุดๆสั่งที่ไม่รู้ว่า
สั่งที่ไหน
Shopee
เอ้ยไม่มีไม่ได้ขาย
จริง
Shopee
ตัดออก
อ่ะมาเริ่มแต่งหน้าเลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่งหน้าเลือดฝาดหรือฝ้าเลือดอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลมาจากเลออนนี่แหละก็คือเหมือนแบบเจอตัวจริงแล้วแบบเนี่ยดูใกล้ๆอ่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆทุกคนแต่ว่าเห็นของธรรมชาติมันก็จะอ่อนนะมันก็แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นไปทางไหนเห็นปะข้างเนี้ยมันมาด้านนี้เห็นปะฝั่งนู้นมันจะมีแค่ตรงนี้ซึ่งมันคือความธรรมชาติที่แบบมันขึ้นไม่สม่ำเสมอกันอะไรเงี้ยขอบคุณนะที่เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งหน้า
เรื่องเกิดจากมสวนั่งวินไปวินมันแอบร้อนก็เลยแบบหน้าแดงแล้วมันขึ้นชัดนิดนึงอ่ะ
เออ
พี่ฟุกก็เลยแบบ
ใช่ชอบจับหน้า
พี่เออไม่รู้อะ
อ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นลุคหนึ่งที่แบบมันใช้ได้ทุกสถานการณ์อะเพราะว่า
เออจริงมันสวยอ่ะ
มันเหมือนไม่แต่งแต่ว่ามัน
ก็แต่งแต่ก็เหมือนไม่แต่ง
เออใช่มันเหมือนไม่แต่งแต่มันก็ดูดีกว่า
เออ เออ
ไม่แต่งจริงๆเออ
ธรรมชาติ เนี่ยสิ่งที่ฟลุ๊คบอกผู้ชายทุกคนว่าแบบการแต่งหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองว่าอะไรยังไงเพราะการแต่งหน้าเนี่ยมันเหมือนทำให้เราดูดีขึ้นเนี่ยต่อให้หน้าสดเราดูดีมากก็จริงอะแต่ว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจเพิ่ม
อืม
บุคลิกเพิ่มความสุขภาพดีให้กับผิวมากขึ้น
คือความคิดเรอนแต่ก่อนอ่ะคือ
อ่ะ
จะแต่งหน้าไปทำไมแบบว่าจะลงแป้งทำไม
เออ
แบบนิดเดียวในเมื่อแบบผลมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแต่ไอสิ่งที่มันต่างแค่นิดเดียวอ่ะอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนปะคือ
ไม่ได้ต่าง เออ เออเริ่มเลยเราจะแต่งหน้าทำไงบ้าง
ไปล้างหน้า
อ่ะล้างหน้าเสร็จอันนี้ล้างหน้ายัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วแล้วไงต่ออันดับต่อไป
แล้วก็ลงครีมอ่ะแต่ว่าไม่ได้เอาครีมมา
ครีมอะไรอ่ะ ใช้นี่กับเราก็ได้นะคือเราอ่ะเรียนไม่จบม.ปลายอุ้ยขอโทษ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  อุ้ยแตกวะ ไกลอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ
อุ้ย แรงอ่ะ
อุ้ยขอโทษโดนอะไรอ่ะขอที่ทำแผลหน่อยเลือดออกอุ้ยอย่าทำอย่างนั้น
เหมือนตอนทำพิซซ่าตอนเอาแบบเปปเปอโรนีวางลงพิซซ่า
เอาอะไรลงนะ
เปปเปอโรนี
มักกะโรนี
เปปเปอโรนี
คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะเราไม่เคยกินพิซซ่า
ไม่เป็นไรให้อภัยเราไม่จำเป็นต้องรู้จักทุกอย่างก็ได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่โอเคและปกติมาก
หลังจากบำรุงเสร็จแล้วปกติเธอทำอะไรก่อนที่จะลงแบบแต่งหน้า
ทาครีมกันแดดวันนี้ทาของอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้ใช้มานานยังกันแดด คือซุ่มซ่ามเกินอ่ะกันแดดเนี่ยใช้มานานยัง
ไม่วันนี้ใช้วันแรกในรอบหนึ่ง
คือที่เล่ามาว่าผมเป็นคนไม่ใช้กันแดดเลยถึงรู้แดดมันเปรี้ยงแต่ตอนนี้ผมมาใช้กันแดดแล้วครับวันแรกแล้วรู้ไหมว่ากันแดดที่ดีควรจะกี่นิ้ว
มันก็แล้วแต่หน้าคน
ไม่ใช่ค่ะตามที่มันเป็นแบบวิจัยเลยคือ2ข้อนิ้วนี่คือ1หน้าคนแต่ไม่เป็นไรหรอกก็เอาพอดีพอดีวันนี้เราไม่ได้ออกแดดแล้วตอนนี้มันดึกแล้ว
เออแล้วทาทำไม
ทาได้คือจริงๆแสงทุกแสงนะมันควรจะทากันแดดอยู่แล้ว
ไม่ก็ให้เห็นไงว่ารูทีนแต่ละวันเป็นยังไงแล้วอย่างคนดูก็ไม่รู้หรอกตอนนี้กี่โมง
ฟุกลงเป็น base makeup นะคะของ KMA เหมือนเดิม skill การแต่งหน้าตัวเองเต็ม10ให้เท่าไหร่
สี่
อุ้ยเยอะนะเป็นเราเราให้เธอ1แต่1ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่งไม่ดีหมายถึงว่า1ในนี้คือหมายถึงว่า skill ความรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าเขาจะว่าเธอมีความแบบเป็นผู้ชายที่แบบไม่ค่อยได้แบบสนใจอะไรเกี่ยวกับดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ไงเข้าใจปะเธอเริ่มเลยก่อนนะหลังจากลงกันแดดเสร็จแล้วผิวหน้าดีมากอะ
อ่า
ลงเป็นรองพื้นนะคะของ KMA เบอร์2ค่ะทุกคนก็1ปั๊มคือฟลุ๊คแต่งเหมือนคลิปที่ฟลุ๊คลงมาเลยใครอยากไปดูไปดูได้เลยนะคะทุกคน เธอลงอะไรบอกเขาก่อน
สิ่งแรกที่ผมลงนะครับก็คือคอนซีลเลอร์เพราะเรือนเป็นคนที่ไม่ค่อยล้างหน้าบ่อยขนาดนั้นก็เลยสิวเยอะนิดนึง
ฮะ อ๋อแล้วรู้ใช่ว่าสิวบอกว่าตัวสิวขึ้นเพราะตัวเองไม่ชอบล้างหน้าแล้วเมื่อไหร่เราจะชอบล้างหน้า
ถ้าแบบหน้าไม่มีสิวมันก็ไม่มีอะไรจะให้ดูแล้วว่า
เอ้ยก็คือลงตามจุดที่เป็นรอยสิว
ใช่ครับ
โอเคแล้วพอเราเริ่มแต่งหน้าเป็นแล้วหมายถึงว่ามันรู้สึกแล้วว่าการแต่งหน้ามันดีกว่าการหน้าสดจริงเราความรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันเปลี่ยน mindset นิดนึงอ่ะเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ชอบไม่เคยคิดที่จะแต่งหน้าด้วยซ้ำ ใต้ตาผมใช้อันที่เข้มที่สุดก็คือเบอร์25แล้วก็ 25
ของใต้ตาอีกทีหนึ่ง
ใช้เบอร์20ไม่ก็10ไม่ก็ทั้ง3สีเลยไล่ลงมาจากเข้มไปอ่อน มันจะได้แบบไม่เป็นขั้นเกินไปอ่ะเพราะถึงเราใช้ฟองน้ำยังไงมันก็เห็นอยู่ดี
มันก็เกลี่ยรวมกันอยู่ดีใช่ป่ะ
อืมแล้วตอนใช้ฟองน้ำอ่ะเกลี่ยใต้ตาเราต้อง อย่าแบบหมุนฟองน้ำ เพราะจะให้มัน เรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเป็นแนวเนี้ยแนวนอนอ่ะ
อันนี้ใครสอน
ไม่มีใครสอน
เราเดาขึ้นมาว่ามันต้องเป็นแบบนี้มันดีใช่ป่ะเราใช่ป่ะ
ก็ควรจะว่าถ้าเราเกลี่ยแบบหมุนอะไปมามันก็กลายเป็นผสมกันแต่ว่าถ้าเราเกลี่ยแบบมันก็จะคงแบบเป็นเข้มข้างบนอ่อนข้างล่างโอเคปะ
อ่ะไหนลองไหนลองเร็วเลย
เออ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 ต้องมีคนดูหรอคือ
เสร็จยังตอนเกลี่ยเธอถูกแล้วล่ะที่เธอทำถูกแล้วแต่เราอยากให้มันลงมาอีกอย่างนี้ค่อยๆขึ้นไป
อ๋อ
เพราะว่าด้วยความกระดูกของคนอ่ะเบ้าตาคนอ่ะมันจะเป็นแบบอย่างนี้ ถ้าลงแค่นี้มันจะเป็นหมีแพนด้าหรือว่ามันจะเป็นแค่แบบกลมๆเท่านั้นอะลงมากว้างขึ้นหน่อยอ่ะ
อืมอืมอืม
โอเคทั่วหน้าให้ทั่วหน้าให้รู้สึกว่าเต็มแล้วก็หยุด
ต้องฉีดกี่รอบ
ฉีดไกลๆเต็มเยอะๆต่อไปทำอะไรต่อฟุกลงคอนซีลเลอร์ต่ออีกนิดนึงนะคะทุกคนเราทำอะไรต่อ
ก็ จริงๆเสร็จแล้วนะ
อันนี้คือจริงๆออกจากบ้านได้แล้วเนาะเสร็จแล้ว
อันนี้ เสร็จแล้ว
คือแค่นี้เลยเหรอไม่ปัดคิ้วไม่อะไรเลยเหรอ
คือปีนานมากไม่ปัดคิ้ว
มันจะชมพูขึ้นอะ
อืม ดูสิ
เห็นป่ะมันมีความแบบ นั่นแหละฟุกลงไปไหมไปมาริโอนะคะเมื่อกี้มาต่อไปทำกะกันเราทำกะยัง
ฮะกะเหรอกะหรือเลือก
ไอ้ฟ้าเริ่มกะกูผิด
ชอบอ่ะ คือคอนซีลเลอร์เอาเบอร์อันที่อ่อนสุดใช่ป่ะแล้วก็มาแบบ
เบอร์ที่สว่างสุด
สว่างสุดเออแล้วก็มาขีดแล้วก็ blend แล้วมันทำให้จมูกใหญ่ขึ้นอีก
โด่งขึ้นให้โด่งขึ้นใช่ไหม
แต่คือพอยัง
โด่งแล้ว
อุ้ย สวยอ่ะ
อะไรอ่ะ
จมูกสวยอ่ะ
ก็สวยไงบอกมาตั้งกี่รอบแล้ว
ได้อยู่แล้ว
ไอ้ คุณเลรู้จักเราตั้งแต่ตอนไหน
เออ
รู้จักชื่อเขาว่าฟลุ๊คกะล่อนเนี่ยตั้งแต่เมื่อใด
อ๋อ อ่ะรู้จักครั้งแรกก็คือ
รู้จักครั้งแรก
อยู่บนหลังคาห้างห้างหนึ่งในขอนแก่นชื่อว่าพักมอ
คอนโด
แบบว่านั่งเล่นกับเพื่อนอ่ะก็มีเพื่อนมาแบบพูดถึงอะไรแบบเออเลออนมึงถ่ายแบบทำไงบ้างวะอะไรอย่างนี้แล้วเขามาส่องผมว่าแบบใครฟออยู่บ้างอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าเอ้าฟลุ๊คกะล่อนฟอมึงนี่ แล้วหน้ากูแบบ
ใครวะ
ฮะใครแล้วเขาแบบมึงเขามีติ๊กถูกด้วย แบบติ๊กถูกคืออะไรวะพอเข้าไปส่องก็เห็นว่าเออพี่ฟลุ๊คก็คือหนึ่งในตัว mother ของวงการ
คือแก่
ไม่ตัว sister big sister ของวงการ
คือจริงๆเราว่าต้องบอกว่าฟลุ๊คจำไม่ได้เลยนะคือต้องบอกไงว่าฟลุ๊คก็ไปเห็นน้องใน
อืม
TikTok มั้งแบบว่าอุ้ยพูดไทยได้ไงอ่ะพูดชัดขนาดเนี้ยเราก็เลยแบบก็เลยไปกด follow แล้วได้ follow กลับไหม
มายังวันนั้นยัง
คือเชิดเกินอันเนี้ยคือ หยิ่งเกินตัวพ่อเกินอะ
แต่ว่าจำได้ว่าวันที่อะไรนะ blocking BIFW
เอางี้วันนั้นน่ะฟลุ๊คอะซ้อม blocking อยู่น้องเดินเข้ามาคือ
ไม่ก่อนหน้านั้นคือพี่ฟลุ๊คซ้อมอะไร
ทีนี้น้องมาขอถ่ายรูปพี่ฟลุ๊คก็แบบ
หยุดดีข้ามขั้นอีกแล้วว่า
อ้าวอะไรอ่ะ
คือพี่ฟลุ๊คอะลง story ว่าซ้อม blocking BIFW แล้วตอนนั้นอะผมกำลังเดินทางไปกับแม่แล้วพอเห็นว่าพี่ฟลุ๊คอยู่อะก็เลยแบบเอาให้แม่รู้แล้วแบบแม่พี่ฟลุ๊คอยู่เราวิ่งก็เลยพาแม่วิ่ง
เฮ้ย คือบอกชื่อกับแม่ด้วยเลยเหรอ
ไปสยาม ก็แม่รู้จักฟลุ๊คกะล่อน
เฮ้ยมั่วแล้ว
จริงแม่รู้จักเห็นฟลุ๊คกะล่อนอะยืนคุยกับเพื่อน
นายเฮียมาหน้าสดหล่อเกินตอนนั้นน่ะตอนนั้นฟลุ๊คแบบรู้สึกว่าแบบเด็กคนนี้ใครไม่อยากให้ถ่ายรูปคือแบบตอนนั้นแบบรู้สึกแบบเราไม่ว่างเนาะเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ย ก็ให้ถ่ายเลยเพราะเป็นเด็กฝรั่งให้ถ่ายเลยแล้วก็จำไม่ได้ว่าน้องอ่ะเป็นใครน้องได้มาบอกว่าพี่ฟังผมอยู่
จำผมได้ไหม
ใช่ปะ จำผมได้ไหมพี่ฟังผมอยู่เราจำไม่ได้เว้ยจำไม่ได้จริงๆแล้วแม่มิวกี้ก็เลยแซวว่าแบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบคุยกับแม่มิวกี้ว่าอุ้ยในแบบฝรั่งคนนั้นน่ารักแล้วแบบนั้นคนอื่นๆนะไม่ใช่แบบเลออนหมายถึงว่าเขาคิดว่าฟลุ๊คน่าชอบแบบเด็กฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันก็เป็นที่มาของการที่แบบได้รู้จักแบบจริงจังอ๋อที่รู้สึกว่าจำไม่ได้เพราะว่าตัวจริงหล่อมากตัวจริงเลออนไม่เหมือนในรูปเลยคือในรูปอะบอกเลยนะไม่ได้ครึ่งตัวจริง
พี่ฟอผม อ๋อเออใช่พี่ฟุกก็พูดแล้วนะ
เออตัวจริงไม่ได้ครึ่งเอ้ยในรูปไม่ได้ครึ่งตัวจริงเลยตัวจริงหล่อมาก
แล้วเธอมี shading ปะ
Shading
เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยมีปะ
อืมไม่เคยใช้ เคยไปถ่ายงานอันนึงแล้วเขาแต่งหน้าให้แบบสีเหลืองอ่ะ
เออ คือเป็นลุคสีเหลืองเหรอ
เขาลงรองพื้นเบอร์อะไรไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นสีเหลืองอ่ะมันไม่เหมาะกับแบบฝรั่งหน้าขาวอ่ะ
ผิวหน้าเธอ เออ
เออก็เลยแอบนอย
มีรูปปะ
เซตนั้นไม่ลงเลย
ซึ่งวันนี้นะครับช่างนั้นมาด้วยเดี๋ยวเชิญพี่ <laughs>
คือเสร็จยังรอ
โอ้โหเมื่อกี้บอกว่าตัวเองเร็วเอ้ยตัวเองช้าไปหน่อย
ไม่อยากลงบ้างอ่ะ
มีปะ
เพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันโล่งไป
คือถ้าผู้ชายลงอ่ะมันก็จะมีความเป็นแบบกรอบหน้าผู้ชายนิดนึงอ่ะแบบมีความ
Rare Beauty
เซนาโกเมส อุ้ยลงเยอะจังอ่ะ
ดูตัวเองเมื่อกี้
ลองทำข้างหนึ่งเดี๋ยวเธอทำเองข้างนู้น เฮ้ยตั้งใจเกลี่ยให้มันละเอียดก่อนดี เราเจอกันตอนเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าน้องน่ารักมากแล้วก็แบบเป็นคนสนิทไวมากๆอ่ะเธอต้องยอมรับว่าเธอคุยกับใครเธอจะสนิทไวถูกต้องปะ
อ่ะเป็นรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย
เฮ้ย อย่าถูหน้าแบบนั้นน่าจะแก
ไม่คือ
มันหลุดหมดแล้วว่ะ อยู่เฉยๆดิมานี่
เป็น Gossip Beauty ที่
คือห้ามถูเด็ดขาดเลยบนใบหน้าเราอะ
ไม่ควร เอาไปทำกับแบบล้างไม่ควรเอา
ไม่ต้องอันนี้ทำอะไร
คือลบนิดนึง
อ๋อจัดการให้แล้วไม่รู้น้องสนิทกับฟุกไหมแต่ฟุกรู้สึกว่าอยากสนิทด้วยมากๆเพราะหนึ่งเลยตอนคุยกับเลออนอะน้องทัศนคติดีมากความคิดโตมาก แล้วก็คุยแล้วสนุกอะไรเงี้ยเคมีตรงกันแล้วก็หมายถึงว่าน้องแบบน่ารักแล้วเป็นอย่างนี้กับทุกคนเพราะว่าคนที่มาแคส100 คนน้องก็เดินคุยอยู่ใน100 คนเลย ฟุกมีแฟนแล้วนะฮะก็คือมันเพราะฉะนั้นคนจะชอบแบบแซวอะไรเงี้ยนี่
ใครคือมัน
มันคือมันไงเออแล้วน้องก็ติดกับมันด้วยเออก็เลยแบบบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะแบบว่านั่นนี่นะเพราะว่า
มัน คือเรียกพี่มันว่าพ่อ
เออมันเรียกมันว่าพ่ออ่ะต่อไปมาเรามาถึงอย่างนี้เลยมา
เพราะรู้สึกว่าด้วยความที่แกปอายุเรามันห่างขนาดเนี้ยเราต้องมีอะไรที่แบบละลายพฤติกรรม
เฮ้ย หยุดพูดเรื่องอายุดีอ้าวแบรนด์เป็นแบรนด์รีไฟนะชื่อสีว่ามาลายาก่อนให้ดูว่าแบบสีมันแบบ เหมือนยังไง ดูดิมันเหมือนของเธอเลยอ่ะ คือเราจะพูดว่าไม่เหมือนไม่รู้สึกไม่เปลี่ยนพูดเลย
ดีขึ้น
แต่ไม่ได้แปลว่าดีแล้ว
ตรงไหนอ่ะ อ่ะแรงไป
อะไร
อ๋อ
มันต้องหมุนด้วยมันเป็นเส้น
เฮ้ยเฮ้ยอยากทำเหมือนคลิป TikTok นั้นได้ปะ อะไร แต่งเป็นอยู่
ก็
อย่าสอนได้ปะ
อย่า ก็อย่าเพิ่งทักดิ
รู้ไหมทำไมเหมือนธรรมชาติ
ทำไม
พอไม่เกี่ยวพอไม่เกี่ยว
สาบานดูสองข้างมันไม่เหมือนกัน
ต่อไปนะครับเราจะใช้สีเชอรี่ เออเออเออโอ้ยเลือกยากอะ
แล้วก็อย่าทาสูงมากนะคะทุกคนเลือดฝาดคนจริงๆนี่มันอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วก็ลงมาตรงนี้เลยเธอดูพี่ทำเส้นเลือดนะเธอดูจิ้มไปอย่างนี้เบาๆแล้วก็หมุนเนี้ย มันจะเส้นมันจะกลายเป็นเส้นเลือดอะ เหมือนเดิมธรรมชาติมันไม่เปลี่ยน
เนี่ยเหมือนเป็นผื่นเลยตลกวะ
ไม่เหมือนมันคือแบบ
แล้วข้างบนอ่ะเอางี้นะพอแต่งใช่ป่ะเราดูอ่ะจะรู้สึกว่าทำไมแต่งให้มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาผมหน้าแดงเวลาออกเหงื่อคือมันแดงแค่ข้างล่างมันไม่ได้แดงข้างบนเลย
มันก็ไปอย่างนี้แล้ว ใช่มันไม่แดงวนอยู่แล้ว ก็มันคือเลือดฝาดไงอ่ะต่อไปใช้คลามบิวตี้นะคะทุกคนในการเซตใต้ตานิดนึงให้ใต้ตามีความ bright ความพุ่งขึ้นนะคะ ดูข้างนั้นที่มันเป็นโบโบดิ เห็นปะข้างเนี้ยมันดูตื้นขึ้นอ่ะเดี๋ยวมองหน้าตรงนี้จะเห็นชัดเลย จบ ไม่ต่าง ธรรมชาติมาก พอไม่ต่างเหมือนเดิม อ่ะดูนี้เปลี่ยนเป็นร่องน้ำหมากแล้วกัน เทียบอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยเราดูแย่ปะแล้วปกติเวลาไปแต่งหน้าเขาแต่งตาให้ด้วยปะ
ไม่ ไม่
มันไม่ได้เห็นหรอกหมายถึงว่าทาแค่มันไม่ขาวเฉยๆเพราะมันขาว
ก็
คือมันจะดูเป็นเบ้าขึ้นอะเข้าใจปะ
เอางี้นะผมรู้สึกว่าชีวิตผมอะคอนซีลเลอร์แอบสำคัญมีวันนึงไปธุระแล้วเหงื่อออกแรงมากแบบรู้ว่าตัวเองจะเหงื่อออกคือก่อนหน้านั้นอะไปถ่ายงานมาแล้วงานนั้นอะผมแค่ลงคอนซีลเลอร์เฉยๆก็รู้สึกว่าแบบจริงๆหน้าก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคราวนี้ก็เลยใช้ cleanser ไปลบในห้องน้ำแล้วพอออกมารู้สึกว่า ไม่น่าลบเลยถ้าเราเป็นคนที่แต่งแล้วเราเห็นคนนั้นกำลังแต่งอะ เราจะไม่เห็นความแตกต่างเพราะมันเปลี่ยนทีละเล็กน้อยแต่ถ้าลบรอบเดียวเห็นแน่นอน
ใช่ เข้าใจนี่แล้วมาพูดว่าคาราบิวตี้ไม่เปลี่ยนได้ยังไง
ขอโทษ
ใครก็ได้ก็ตามที่ดูคลิปนี้รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นเป็นนายแบบบ้าง มีอะไรอยากจะแบบแนะนำหรือแบบบอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสิ่งที่สำคัญนิดนึงอ่ะคือผมอ่ะเริ่มจาก TikTok ถ้าให้พูดไหมอ่ะ ถ้าให้พูดก็หล่อแต่ถ้าจะทำก็บอกให้เงียบเจ็บ
จริงเหรอ
ไม่อยากทำเหมือนพี่ เป้าหมายหลักไม่ใช่ว่าดังแต่ว่าก็ทำเพราะตัวเองชอบคือคิดอะไรได้ก็ลง
ตัวเอง
แล้วพอเห็นว่าคนแบบก็ชอบเหมือนเราก็เลยรู้สึกเริ่มมีความมั่นใจในการแบบถ่ายรูปตัดต่ออะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนก็ลงแต่แบบถ่ายรูปที่บ้าน
อืม อืม
ดังจากคลิปไหนรู้ตัวปะ
แบบคนที่ดูเยอะสุดอ่ะ
ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เราเรียนโควิดอ่ะคือทุกคนเรียนออนไลน์ใช่ป่ะแล้วมันจะมีคนประเภทต่างๆเว้ยแบบ
อืม
ไอ้พวกที่จริงๆเรายังไม่ตื่นแล้วแบบตื่นขึ้นมาทำเสียงแบบเหมือนใกล้ตายแล้วแบบเช็คชื่อว่าแบบมาครับอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ เออเออ เออ
แล้วจะมีแบบเด็กรวยที่ระหว่างเรียนออนไลน์อ่ะไปแบบกินส้มตำที่ปารีสอะไรอย่างงี้คนก็เลยแบบชอบอ่ะแนบไป
แล้วตอนนั้นแม่กูก็พาไปกินส้มตำที่ปารีสใช่ไหมแล้วก็ใช้ private jet บินกลับมาเมื่อ 3 วันที่แล้วเออแล้วคือแบบกูเหนื่อยมาก
การจะเป็นนายแบบหรือการจะแบบได้มีงานทำตรงเนี้ยเราควรจะต้องสร้างพื้นที่กับตัวเองก่อนไหมหมายถึงว่า
จริงๆไม่จำเป็นนะแค่หน้า unique แล้วมีแมวมองมาเห็นนะก็จบแล้ว
อืม แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่น่าไม่ได้อยู่นี้แต่อยากแต่มีความฝันว่าอยากจะเป็นล่ะ
ให้สร้าง character ของตัวเองขึ้นมาถ้าเราไม่ได้หน้า
อืม
unique ก็ทำให้สไตล์ของเราอ่ะ
มันชัดเหรอ
มันชัด
อืม
แบบว่า
แล้วเดินแบบกับถ่ายแบบชอบอะไรมากกว่ากัน
ผมชอบเดินแบบเพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่งที่สนุกมากเลยอะเราได้เจอผู้คนตอนไป cast ตอน fitting อะไรเงี้ยแล้วพวกที่เป็นนายแบบผมรู้สึกว่าเขาทุกคนมี
อืม
character ของตัวเองอะมันเหมือนเราอยู่ในหนังที่แบบ
อืม
ทุกคนมี character ที่ชัดของตัวเองแล้วมันสนุกที่จะ
อืม
make friend กับหลายๆคนผมรู้สึกว่าได้เพื่อนมาหลายคนมากด้วยเวลาไปเดินแบบอะไรเงี้ย
อืม
ก็ตอนนี้ติดต่องานได้อยู่ไหมไม่รู้ว่าใครอยากจะแบบแบรนด์ไหนอยากจะให้น้องเลออนใส่ชุดอยากจะเป็นแบบติดต่อถ่ายแบบครึ่งวันเต็มวันสามารถติดต่อได้ที่
ได้ ต่อทาง IG ได้เลย
IG
โอเค
แล้วถามเรื่องหัวใจได้ปะ
มี4ห้องเหมือนกัน
อ่ะสเปคเป็นยังไง
เพราะผมไม่รู้สึกว่าภายนอกไม่ได้มีผลนะภายนอกมันเกี่ยวเวลาแบบเห็นว่าแบบ
ก็คือ first impression นิดหน่อย
แต่ว่าถ้าแบบเข้าสู่เรื่องของแฟนอะผมรู้สึกมันเป็นเรื่องของความคิดชอบคนที่
อ่ะ ไปกัน
mindset โต
อ่ะตอนนี้ทุกฟุกกับน้องเลออนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวฟุกไปเขียนคิ้วทีหลังแล้วเดี๋ยวเรามา finish look กันอ๋อเดี๋ยวก่อนขอนิดนึงเคยดูรายการ Gossip Beauty ไหม ทำท่ารายการหน่อยอ่ะอุ้ยต้องดูมาแล้วแหละ1 2 3 Gossip Beauty คืออยากให้แขกทุกคนนะคะที่มาจะมารายการต่อจากนี้แบบมาฝากดูด้วยเพราะวันน้องเมฆอะ Gossip Beauty คืออะไรอะคือไปดูจากรายการไหนมา
Gossip
เฮ้ยเก่งมากคือถ้ามันค่อนข้างยากบางคนฝึก
เวอร์ โคตรเวอร์
คือมันต้องจำท่ามันต้องล็อกนิดนึงอะ
หลอกอะไรอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป finish look กันนะครับมาดูกันว่าลุควันนี้จะออกไปแบบไหนนะคะ1 2 3 อ่ะเป็นไงบ้างลุคนี้น้องเลออนเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกชอบลุคนี้ครับเป็นครั้งแรกที่แต่งหน้าเยอะขนาดนี้ที่แบบแต่งเองที่ไม่ใช่แบบเขาแต่งให้
พูดไหม
อะไร
เรามีส่วนปะ
ส่วนมาก
ก็ลุคนี้นะผมเป็นคนจัดการทั้งหมด ต่อไปทีนี้จะบอกว่าตามธรรมเนียมของรายการทุกคนที่มาต้องบอก secret ว่า3สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแต่งหน้าบ้างชิ้นแรกที่น้องเลออนคิดว่าจำเป็นในการแต่งหน้าคือ คอนซีลเลอร์หรอและต้องเป็นของ
ใช่ Maybelline New York
ชิ้นที่2เฮ้ยฟองน้ำหรอของแบรนด์นี้ด้วยป่ะหรือแบรนด์อื่นก็ได้หรืออะไรก็ได้
อันนี้ผมยังไม่เคยใช้ของแบรนด์อื่นแต่ว่าก็ชอบแบรนด์นี้นะมันนุ่มดีแต่ผมไม่รู้ว่า
ชื่อแบรนด์ว่า
For You to Skin ครับ
อ่ะชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายรีไฟ
นี่ครับ ชิ้นสุดท้ายครับเป็นสิ่งที่จริงๆปกติไม่เคยคิดจะใช้แต่ว่าต่อไปนี้จะใช้ทุกรอบแล้วก็คือ
ขอบคุณนะ
อ๋อ เรฟี่ครับเรฟี่ครับสี เชอรี่
รีไฟแบรนด์เขาชื่อรีไฟ
รีไฟ
อ่ะเอาเป็นว่าใครอยากเป็นนายแบบก็นั่นแหละอย่างที่น้องเลออนแนะนำไปหรืออะไรก็ตามก็ลองดูหาตัวตนตัวเองให้เจอหาความชอบตัวเองให้เจอนะคะแล้วก็อันนี้คือลุคแต่งหน้าสำหรับนายแบบที่เป็นแบบสไตล์ของน้องเลออนนะคือเป็นแบบสายฝรั่งอะว่างั้นคือสายฝรั่งเขา
Natural
ใครอยากมีตาฟ้าก็คอนแทคเลนส์
ซื้อคอนแทค
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังไงฝากติดตามน้องเลออนได้เดี๋ยวฟลุ๊คขึ้น TikTok ขึ้น IG Facebook Hi5 Twitter มีอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยหรือ subscribe ช่องนี้มันมาสื่อลิงกิ้งกลิ้งใจฟลุ๊คกับน้องเลออนด้วยนะคะอ่ะพูดตามเร็ว
อะไรนะ กินกินตามเราด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้มากๆให้กด
มั่ว
subscribe แต่ถ้าชอบแบบมากถึงมากที่สุด ให้กดกิ้งกิ้ง
กระดิ่งกิ้งกิ้ง โอเคสำหรับวันนี้ฟลุ๊คแล้วก็น้องเลออนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เออ โอ้โอ้โอ้ อืม
บ๊ายบายค่ะ ทำไมบ้างดิแต่เราไม่เอาเยอะเท่าเธอนะ ผิดป่ะ เฮ้ยใช่ทำเยอะจังอ่ะ เบาๆจมูกปลอม คือไม่ใช่จมูกจริงคือจะตีแรง อันนึงโอ้ยไม่เอาหน้านี้
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนคนฉีดหน้าเยอะๆอ่ะไม่เอา
จะได้เหมือนกันไง
อุ้ยอุ้ยจ้าเชี่ยว